นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราจะมา พูดคุยกับพวกเราเรื่องในส่วนของผลลัพธ์ของระบบแรงนะครับระบบแรงนะครับ ผลลัพธ์ระบบแรงก็คือนะครับถ้ากรณีถ้ามันเป็นสองมิตินะครับเราก็จะคำนวณได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ถ้าลักษณะรูปนะครับของโครงสร้างหรือโจทย์เนี่ยอยู่ในระบบที่เรียกว่าเป็นสามมิตินะครับขั้นตอนต่างๆในการคำนวณก็จะมีความวุ่นวายนะสลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องทำลักษณะเป็นในรูปแบบของเวกเตอร์นะครับถ้าเป็นลักษณะสามมิติที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ ดูที่โจทย์เลยแล้วกันนะครับโครงสร้างตัวนี้เป็นเสาไฟฟ้านะครับที่ผมดีไซน์โจทย์ไว้อันเนี้ยนะครับเสาไฟฟ้ารูปตัว ที นะครับ รับแรงกระทำภายนอกนะครับช่วยเติมสักนิดหนึ่งนะครับสี่กิโลนิวตันที่จุด A นะครับใส่แรงสี่เพิ่มเติมลงไป นะครับโจทย์ไม่สมบูรณ์นะครับที่รูป ที่จุด A ดังรูปครับสมบูรณ์แล้วครับ จงหาแรงรับในรูปของเวกเตอร์นะครับแรงรับให้เป็นข้อ เอฟ อาร์ แล้วกันนะครับเวกเตอร์ก็ใส่สัญลักษณ์ไปที่หนึ่งนะครับหาแรงรับในรูปของเวกเตอร์ และโมเมนต์ในรูปของเวกเตอร์ นะฮะรอบจุด O นะครับแล้วหาขนาดของโมเมนต์ ก็ เอ็ม โอ นะครับ ในการทดสอบเราเนี่ยให้แรงเดียวมามาหลายเทอมแล้วนะครับหลายภาคเรียนแล้วนะครับอันนี้นะครับให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ นะครับ ตอนทดสอบ จะออกสองแรง นะครับ ไปเตรียมตัวไว้นะครับอ่าไปดูตัวอย่างที่ที่เก่ามากกว่านี้ สามแรงยังมีเลยครับ นะครับอ่าเพราะฉะนั้น ดูหนึ่งแรงให้เข้าใจก่อน นะครับแล้วไปหัดทำถ้าสองแรงอย่างเช่นมีตรงนี้สักหนึ่งแรงจะทำยังไงอย่างเงี้ยอย่างนี้สักหนึ่งแรงจะทำยังไง นะครับซึ่งมีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะนะครับไปไปค้นคว้าเพิ่มเติมเอาแล้วกันนะครับ อ่าเพราะนั้นเอาตัวอย่างหนึ่งแรงก่อนแล้วตอนเตรียมตัว ทดสอบนะถ้าสองแรงสามแรงทำไงไปเตรียมตัวเตรียมใจไว้ อาจจะอาจจะเตรียมตัวยังไงก็ไม่รู้อะจะหัดทำหรือจะนั่งเตรียมนั่งทำใจก็เรื่องอะนะครับ อ่าตอนนี้ พอบอกขนาดนี้แล้วนะครับต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับอ่าเริ่มคำนวณ แนะนำสมการก็ไม่จำเป็นต้องลอกก็ได้นะครับเราคำนวณไปเราก็จะใช้มันโดยปริยายแต่ตอนทดสอบเนี่ยแนะนำสมการมีประโยชน์นะครับ สำหรับการสอบแบบโค้ดบุ๊กของเรานะครับ เอารูปนี้เป็น free body ทั้งระบบไปเลยนะครับ อ่า หน้าที่แรกที่ต้องทำถ้าเราจดจำได้ เขียนพิกัดนะครับ แกน x แกน y แกน z นะครับตรงนี้คือจุดกำเนิดพิกัดต้องเป็นอะไรหมดเลยครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ i j k x y z นะครับอ่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับเราให้สติ ในการคำนวณ ขึ้นข้างบนเป็นบวกนะลงข้างล่างเป็นลบเนาะถ้าแกน z แกน x ไปทางขวาเป็นบวกนะครับไปทางนี้เป็นลบนะครับแกน y ถลำมาข้างหน้าเป็นบวกนะครับถ้าไปข้างหลังเป็นลบนะครับอ่า อะไรกดอะไรสามนิ้วอะนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วพิกัดที่จุด A อีกหนึ่งจุดครับจุดที่เป็นหางของแรงหนึ่งแรงตัวนี้นะครับพิกัดตัวนี้เท่าไหร่ครับพอจะไหวไหมเอ่ย I J K X Y Z ตรงนี้ครับ x เท่าไหร่ครับ x เท่าไหร่ตอบได้ไหมเอ่ย x เป็นศูนย์นะครับไปหาคำตอบไปได้นะครับทำไมเป็นศูนย์ y เอาให้ถูกเลยครับเท่าไหร่ครับ y คือตรงนี้ ใช่ไหมครับ y คือศูนย์จุดเท่าไหร่ฮะ ศูนย์จุดสี่ตัวนี้ ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสี่ อ่า z นี่ใครผิดก็ก็ถือว่าแย่ z เท่าไหร่ฮะ z เท่ากับเท่าไหร่ครับจากจุดกำเนิด สาม อ่า นี่แหละครับถ้าตรงนี้ผิดที่เหลือผิดหมด นะครับถ้าตอบไม่โป๊ะโป๊ะโป๊ะเรียบร้อย นะครับอ่า เอาต่อมานะครับให้เราลากนะครับระยะ R อันนี้ ให้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง แล้วกัน นะครับ เอฟ หนึ่ง คือตัวนี้ เอฟ หนึ่ง คือตัวนี้นะ นะครับ แล้วก็ลากเชื่อมโยงตัวนี้ครับเพราะเราจำโมเมนต์รอบจุด O ไว้ไหมครับเราลากจากจุดหมุนนะครับมาตรงนี้ ใส่ลูกศรที่หัวไว้นะครับ แล้วตั้งตรงนี้ว่าเป็นระยะ ของแรง เอฟ หนึ่ง นะฮะก็เป็น อาร์ หนึ่ง แล้วกัน นะครับ ลากมาที่จุดหมุน O นี้นะครับ รูปประมาณนี้ครับเอาเริ่มคำนวณขั้นตอนตรงนี้ช่วยได้เยอะนะครับ เริ่มต้นแรงตัวนี้ก่อน อย่าลืมนะครับถ้ามากกว่าหนึ่งแรงท่านจะคำนวณอย่างไรนะครับ นะตอนนี้ ทดสอบพวกเรามาหลายรุ่นให้แรงเดียวแรงเดียวมาหลายรุ่นแล้วเดี๋ยวจนถ้าทำไปแต่แรงเดียวเดี๋ยวยุ่งนะครับ เอฟ หนึ่ง ของเราเนี่ยทิศทางของมันลงหรือขึ้นครับ ลงแล้วมันอยู่แกนอะไรครับ แกน Z นะครับอ่าตรงนี้มันลงลงก็ต้องเป็นลบถูกต้องไหมครับอ่าเพราะนั้นก็ลบ สี่ก่อน นะครับแล้วมันอยู่แกน Z ถูกต้องไหมครับแกน Z คือตัวอะไรครับ ไอ เจ เค ครับเวกเตอร์ คือตัว K เนี่ยครับนี่คือขั้นตอนแรก เขียนแรง เอฟ หนึ่ง ในรูปของเวกเตอร์ นะครับอ่า ขั้นตอนต่อมานะครับ หา อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ตัวนี้คืออะไรครับคือเวกเตอร์ นะครับ บอกตำแหน่งหรือระบุตำแหน่ง นะครับจุดกระทำ นะครับ ของแรง นะครับ วัดเทียบกับจุดหมุน O วัดเทียบกับจุดหมุน O นะครับอ่า ตอนนี้ดูซิว่าจะทำอย่างไร นะครับ ก็หาที่เราโยงไว้เนี่ยนะครับ อ่า อ่า ถ้าพอคุ้นๆนะครับ ให้เอาจุด A ลบกับจุดหมุน O นะครับเอาพิกัดเรามาลบกันครับ แล้วก็ I ผมเขียนโค้งแล้วกันนะครับ J K อ่ะ นะครับ เอาพิกัดมาดวลกันครับ พิกัดที่จุด O เนี่ย x y z ไปเลยหมดแน่นอนครับศูนย์นะเขียนศูนย์รอไว้เลยก็ได้ฮะ อ่ะ ส่วนตรงจุด A หรือตรงหางของสี่ตัวนี้ของแรงตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ตัวนี้เป็นศูนย์จุดเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสี่ อ่าแล้วสุดท้ายก็เลขสาม แค่นี้ครับ คิดเลขมาอันนี้ เป็นศูนย์ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ J แกน Y นะครับบวกด้วย สาม K นะครับอันนี้เหมือนเป็นเรื่องของระยะเพราะฉะนั้นระยะหน่วยต้องเป็นเมตรครับพอระยะตามรูปเป็นเมตรทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ สองตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับ โจทย์ต้องการคำตอบแรกคือคำว่าแรงลัพธ์ นะครับ แรงลัพธ์ก็คือ เอฟ อาร์ อ่าแต่ของเรามันมีแค่แรงเดียว นะครับเพราะฉะนั้น มันอยู่แกน Z เพราะนั้นแรงลัพธ์ของเราก็เท่ากับแรง เอฟ หนึ่ง ไปเลย นะครับ ซึ่งถ้ามันมีสักสองแรงที่บอกให้พวกเราไปเตรียมตัวสำหรับการทดสอบเนี่ย ตรงขั้นตอนนี้เราจะทำอย่างไร ไปย้อนดูหาหาตัวอย่างดูนะครับอ่า ในที่นี้มันมีแรงเดียวมันก็เท่ากับแรงลัพธ์ไปเลยนะครับก็เท่ากับลบ สี่ เค นั่นเอง นะครับเฉพาะของข้อนี้นะครับ มันเลยดูไม่ค่อยวุ่นวายนะครับ อันนี้คือคำตอบแรกที่โจทย์ต้องการ นะครับที่โจทย์ต้องการ นะครับ พอเสร็จตรงขั้นตอนนี้แล้วนะครับอ่า ก็ให้ไปในส่วนของขั้นตอนของ ขนาดของแรงลัพธ์ครับ อ่า ขนาดของแรงลัพธ์ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็นจากที่โจทย์ถามขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ อ่าแต่ถ้าทำก็คิดถึงเรื่องนี้ไว้ครับ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ บวก อาร์ วาย อะไรนะครับแรงลัพธ์แรงลัพธ์ต่างๆนะครับ ของเรามีแค่แค่แกนอะไรครับ อ่าแกน K ก็คือแกน Z ถูกต้องไหมครับอ่าเพราะนั้นสองตัวแรกจะเป็น ศูนย์ นะครับ เราตรงนี้เราใส่เลขอะไรครับสี่นะฮะหรือลบสี่เนี่ยแหละครับใส่ได้เลย นะครับ ยกกำลังสอง ซึ่งคำตอบท่านไปลองกดดู มันจะตรงกับเลขสี่ครับ ถ้าตัวตามตัวอย่างนี้เหมือนเป็นการ checkpoint ครับ มันจะสอดคล้องกันตรงนี้ครับ เพราะมันแรงเดียวกัน มีแค่แรงเดียว นะครับ ขั้นตอนนี้เช่นเดียวกัน ขั้นตอนนี้ ขั้นตอนนี้ นะครับ ถ้า แรงกระทำ มีสองแรง หรือมากกว่า จะ คำนวณอย่างไร ไปเตรียมตัวไว้นะครับ รับคำท้าหน่อย นะครับ ต่อมาจะหาโมเมนต์รอบจุด O ในรูปของเวกเตอร์แล้วครับ ในรูปของเวกเตอร์แล้วนะครับ ถ้าทฤษฎีบอกว่าให้ทำยังไง ให้ย้ายแรงครับ ย้ายแรง ไปที่จุดหมุน O จุดกำเนิดตัวนี้ครับ ไปที่จุด O นะครับ จะได้แรงลัพธ์ R นะครับกระทำผ่านจุด O นะครับ ดังนั้นผลรวมของระบบแรง นะครับ จึงต้องมีโมเมนต์ดังนี้ อันนี้คือคำบรรยายนะครับตอนทดสอบพวกเราไม่ต้องเขียนถึงขั้นนี้ก็ได้นะครับ ถ้าดูตามสมการที่แนะนำข้างต้นนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เอฟ อาร์ ถ้าหลายแรงก็แบบนี้ครับ นะครับ ก็ เอ็ม โอ เท่ากับเวกเตอร์ระบุตำแหน่ง อาร์ หนึ่ง นะครับ คูณกับ เอฟ หนึ่ง นะครับ แล้วก็คุ้นๆนะครับทำให้ได้ ไอ เจ เค นะครับ แล้วก็เขียนข้อมูลต่างๆลงไปนะครับ บรรทัดแรกที่เขียนคือค่า อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง หาให้เจอครับอยู่นี่ครับ อาร์ หนึ่ง ตรงตัว i ไปเลยครับ i ไปเลยครับเป็นศูนย์ ศูนย์จุดอะไรต่อครับ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็สามครับต่อสองแถวครับศูนย์กับ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ส่วนตัว เอฟ หนึ่ง ในรูปของเวกเตอร์นะครับอ่าในรูปของเวกเตอร์นะครับก็คือตัวนี้แหละครับอ่าหรือตรงนี้เนี่ยแหละครับเปิดมีแค่ตัวนี้ลบ สี่ เค เพราะนั้น i กับ j ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ใส่เลยครับ ลบสี่ แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ เราหยอดข้อมูลให้มันถูกต้องนะครับอ่า แล้วก็สู่ขั้นตอนการคูณขึ้นคูณลงอ่าซึ่งหวังว่าพวกเราน่าน่าจะพอคุ้นเคยนะครับน่าจะพอทำได้อยู่ สุดท้ายแต่ท่านนะครับถ้าจะทำวิธีใดที่ตามที่ท่านเรียนมา เล็งให้ถูกนะครับ อ่าคูณลงไปเลยฮะ คูณขึ้นเป็นลบนะครับอ่า และถ้าไม่เก่งก็ทำคล้ายๆผมครับเขียน เขียนว่ามันคูณอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยกดก็ได้นะครับหรือบางคนจะคูณตรงนี้แล้วเขียนค่าติดไว้ก็สุดแท้แล้วแต่ไม่จำกัดนะครับวิธีคิดแต่ขอให้คำตอบปลายทางโอเคแล้วกัน เราจัดการตรง i ก่อนครับ i คูณลงก็ ศูนย์จุดสี่ คูณกับลบสี่ นะครับ คูณขึ้นเป็นลบนะฮะอ่า ตรงตัว i คูณขึ้นคือตัวนี้นะครับเขียนศูนย์คูณสามหรือสามคูณศูนย์ก็ได้ผมขอเขียนสามคูณศูนย์เพื่ออยากให้คงคำว่า r คูณกับ f เอาไว้ นะครับอันนี้คือ i พอเสร็จแล้วก็บวกต่อนะครับ ว่าด้วยเรื่อง j j คูณลงก็สามคูณศูนย์ นะครับ j ลบด้วยลบสี่คูณศูนย์ นะครับ นะครับ แล้วก็ k คูณลง ก็ศูนย์คูณศูนย์ k นะครับ k คูณขึ้นก็ ศูนย์จุดสี่ นะคูณขึ้นเป็นลบนะครับอย่าลืม ศูนย์จุดสี่ คูณศูนย์หรือศูนย์คูณศูนย์จุดสี่ก็อนุโลมได้หมดนะครับ อ่า อันนี้สำหรับคนไม่เก่งต้องละเอียดเหมือนผมเลยเพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็อันไหนที่มีศูนย์เข้าไปเกี่ยวข้องไปคูณก็ตัดเป็นศูนย์ไปนะครับ สังเกตดูหมดเลยอ่าถ้าหมดเลยนะครับ อ่าแล้วเราคิดเลขมา จะได้ลบ หนึ่งจุดหก ครับ อ่า แล้วที่เหลืออยู่มันเป็น i ฮะ ที่เหลือเป็นศูนย์หมดเลย นะครับ เพราะนั้นก็อยู่แกน x นะครับเป็นโมเมนต์แล้วนะครับอ่า ไว้แล้วเนี่ย แล้วถ้าเราสังเกตดูการหมุนเนี่ยมันหมุนรอบแกน x เห็นไหมลองทำท่าหมุนเนี่ยเพราะนั้นเป็นเป็นตัว i ถูกต้องแล้วนะครับโมเมนต์คือแรง คูณระยะทางเพราะนั้นก็อ่านออกเสียงว่ากิโลนิวตันเมตรนี่คือหน่วยของโมเมนต์รอบจุด O นะดูที่รูปดีๆ นี่คือคำตอบที่โจทย์ต้องการโมเมนต์รอบจุด O ในรูปของเวกเตอร์ นะครับ พอถึงขั้นตอนนี้แล้วผ่านแล้วนะครับ ถ้ามีแรงหลายแรงขั้นตอนนี้พอเดาออกไหมครับ มันจะมีแบบนี้อีกอีกก้อนหนึ่งถูกต้องไหมครับ เข้าใจไหมครับแล้วก็คิดของใครของมัน นะครับ ใจผมว่าจะออกทั้งสองแรงนะครับผมว่าแรงเดียวมัน มันค่อนข้างจำเจแล้วนะครับเพราะนั้นไปไปหัดมาเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เราจะบอกว่าเราได้ไม่ได้นะครับเราเราลองเราพยายามหน่อยนะครับ พอปิดท้ายคำตอบสุดท้ายครับ ขนาดของโมเมนต์ นะฮะขนาดโมเมนต์นี่ไม่ต้องทำเป็นรูปของเวกเตอร์ดีครับ ก็ square root เลยครับ อ่า ของเรา ตรงนี้ ของเรา เอ็ม โอ เอ็กซ์ เรามีไหมครับ คือเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ถูกต้องไหมครับอ่าเอาเครื่องหมายลบด้วยนะฮะลบ หนึ่งจุดหก กำลังสอง ส่วน y กับ z เรามีไหมฮะ ไม่มีแล้วก็บวกด้วยศูนย์ กำลังสอง บวกศูนย์กำลังสองหรือไม่เขียนก็ก็ใช้ได้นะครับก็ถือว่าถูกถือว่าเก่ง นะครับ มันจะสอดคล้องกันครับเพราะมีแรงแค่แรงเดียว หนึ่งจุดหก ครับไม่เชื่อไปลองกดดู กิโลนิวตันเมตรครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครบวงจรนะครับ ในเรื่องผลลัพธ์ระบบแรงเราทำอยู่ในรูปของเวกเตอร์นะครับแล้วเราก็มาหาขนงขนาดได้ด้วยนะครับ ผมมอบหมายพวกเราให้ไปดูนะครับมีแรงกระทำภายนอกสักสองแรง นะครับไปไปซ้อมเผชิญอุปสรรคนี้ไว้นะครับฝากไปด้วยนะครับฝึกฝนให้มากๆ